สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการคุยเฟื่องเรื่องทุเรียน วันนี้ลุงออสมีเคล็ดลับดีๆ มาฝากเกี่ยวกับดอกทุเรียนครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้หัวข้อของเราคือ ดอกทุเรียนติดแน่น ไม่ร่วงง่ายทำได้จริง เรื่องนี้สำคัญมากๆเลย เพราะถ้าดอกติดดี ผลผลิตก็ได้เยอะ เกษตรกรก็ยิ้มออก
ปัญหาหลักๆ ที่ทำให้ดอกร่วงก็คือ ต้นทุเรียนไม่สมบูรณ์ ดินไม่ดี น้ำไม่พอ หรือบางทีเจออากาศแปรปรวน ดอกก็ร่วงง่าย
ถูกต้องค่ะ วิธีแก้คือ ต้องเริ่มตั้งแต่การดูแลต้นให้แข็งแรง ตั้งแต่ช่วงแตกใบอ่อนเลย ใบต้องเขียว หนา เงา และสมบูรณ์ค่ะ เพราะถ้าใบดี ต้นก็สะสมอาหารได้เต็มที่
อีกอย่างคือช่วงออกดอกต้องให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่มากเกินไป ให้น้ำแบบพอดีๆ เพื่อให้รากเดิน น้ำเดิน อาหารเดิน ถึงดอกอย่างทั่วถึง
แล้วก็อย่าลืมเสริมธาตุอาหารนะคะ โดยเฉพาะแคลเซียม โบรอน และแมกนีเซียม จะช่วยให้ก้านดอกแข็งแรง ดอกไม่ร่วงง่ายค่ะ ป้าผ่องแนะนำให้ใช้ชุดคู่หูเวิลด์แพลนท์เลยค่ะ เพราะมีธาตุอาหารหลัก รอง เสริมครบค่ะ
บางสวนยังนิยมใช้ชีวภัณฑ์เข้ามาช่วยลดโรคและแมลง เพื่อไม่ให้ดอกอ่อนโดนทำลายด้วย เรียกว่าเสริมทั้งอาหารและการป้องกันโรคไปพร้อมกัน
สรุปง่ายๆเลยค่ะ ถ้าอยากให้ดอกทุเรียนติดแน่น ต้องเริ่มจากการบำรุงใบ ดูแลราก จัดการน้ำให้พอดี เสริมธาตุอาหารที่จำเป็น และป้องกันโรคแมลง ดอกก็จะไม่ร่วงง่ายๆ
จริงครับป้าผ่อง เกษตรกรทำตามนี้ รับรองว่าดอกติดดี ลูกดก สวนมีกำไรแน่นอนครับ
วันนี้คุยเฟื่องเรื่องทุเรียนก็ฝากเคล็ดลับสั้นๆ แต่ทำได้จริงไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ